ปี สองพันยี่สิบสี่ ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับผมแล้ว ปีที่ผ่านมาไม่ต่างจากการนั่งรถไฟเหาะ นั่งอยู่บนรถไฟขบวนนี้นานเข้า แม้จะเคยตื่นเต้น แต่สุดท้ายก็เริ่มจะเหนื่อยล้าและหลงทาง จนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของเส้นทาง เหมือนเทปบันทึกความทรงจำถูกกดเล่นซ้ำ ทำให้ผมย้อนคิดถึงสิ่งที่ผ่านมา ผมรู้สึกหลงทางจนดูเหมือนความหมายของการเดินทางเลือนหายไป และแล้วผมก็นึกถึงที่เก่าๆ ที่ที่ผมมักไปเยือนเสมอในช่วงเวลานี้ของปี และเมื่อรถไฟเหาะอันยาวนานกำลังจะมาถึงปลายทาง การเดินทางบทสุดท้ายในปีนี้ก็เริ่มต้นขึ้น การเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานที่ซึ่งเป็นศูนย์รวมคนมากมายที่มีเส้นทางและจุดหมายที่แตกต่างกัน พวกเรานัดเจอกันที่นี่ เพื่อนร่วมทางทยอยกันมาถึงจุดนัดพบตั้งแต่สามทุ่ม เมื่อมาถึงและวางสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ก็ผลัดกันไปซื้อเสบียงสำหรับมื้อค่ำและมื้อเช้าบนรถไฟ ในเวลาสี่ทุ่มเศษ เสียงประกาศเรียกผู้โดยสารของรถไฟขบวนที่ ห้าสิบเอ็ด ดังขึ้น เป็นสัญญาณที่ให้เราเตรียมตัวออกเดินทาง หลังจากผ่านการตรวจตั๋วแล้ว นักเดินทางแต่ละคนเดินหาตู้รถไฟของตัวเอง พวกเราได้ตู้ที่ สิบสาม ซึ่งเป็นตู้สุดท้าย เนื่องจากแต่ละคนมีสัมภาระอยู่พอสมควร การเคลื่อนตัวภายในตู้จึงมีความติดขัดเล็กน้อย เสียงล้อรถไฟที่เริ่มเคลื่อนตัวออกไป เป็นดังคำบอกลาเมืองใหญ่ และเป็นคำทักทายของการเดินทาง นี่คือพร้อมนอนแล้ว ความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในใจของผม การเดินทางด้วยรถไฟขบวนเดิมที่มีจุดหมายเป็นสถานีปลายทางเดิม ในตอนนี้มีเพื่อนร่วมทางมากมาย มันช่างแตกต่างกับการเดินทางคนเดียวในปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิง การเดินทางในครั้งนี้ผมพกหนังสือมาด้วยหนึ่งเล่ม เป็นหนังสือเล่มที่สะดุดตาผมตั้งแต่ได้เห็นชื่อเรื่อง หนังสือเล่มนี้คือ ไม่มีการเดินทางครั้งใดที่สูญเปล่า โดยคุณรุต สุภรุต เนื่องจากผมดูเหมือนจะหลงทางนิดหน่อยเหมือนที่ผมได้เล่าไปตอนแรก ผมจึงมีความหวังเล็กๆในใจ ว่าหนังสือเล่มนี้ และการเดินทางในครั้งนี้ จะช่วยจุดกองไฟเล็กๆในใจที่กำลังจะมอดให้กลับมาลุกโชนได้อีกครั้ง แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับแสงแรกที่ลอดผ่านหน้าต่างรถไฟ ทุกคนค่อยๆลืมตาตื่นจากการเดินทางอันยาวนาน คนที่ตื่นเช้าก็ไปสั่งอาหารในตู้เสบียง ในขณะที่บางคนยกกล้องขึ้นมาเก็บบรรยากาศยามเช้าเอาไว้ ซึ่งผมก็เป็นอย่างหลัง ผมบันทึกบรรยากาศยามเช้าไว้เล็กน้อย ก่อนที่จะกลับไปนอนต่อให้พอมีแรง ผมโดนปลุกด้วยแสงแดดยามสายที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเพื่อนๆอีกหลายคน ผ่านวิวทิวทัศน์ป่าที่ดูเขียวและชุ่มชื้นกว่าปีที่แล้ว อาจเพราะปลายปีนี้ฝนตกชุกกว่าปกติ
ขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านครับที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
ไม่นานเสียงประกาศสิ้นสุดการเดินทางอันยาวนานก็ดังขึ้น พวกเรามาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่เวลาเที่ยงกว่าๆ ทันทีที่ลงจากรถไฟ ผมก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศเดิมๆ แต่กลับสดใหม่ทุกครั้งที่มาเยือนนครพิงค์แห่งนี้ ผมและเพื่อนเรียกรถแดงที่จอดอยู่หน้าสถานีเพื่อจะเดินทางไปยังที่พักของพวกเรา พอถึงที่พัก เรากลับยังเช็คอินไม่ได้ เพราะว่าห้องยังไม่พร้อม ระหว่างรอเราจึงพากันไปกินอาหารกลางวันที่ร้านโจ๊กนายโต ซึ่งไม่ไกลจากที่พักเรามากนัก พอกินอิ่มห้องพักก็พร้อมพอดี พวกเรากลับไปเก็บสัมภาระและพักผ่อนเติมพลังหลังการเดินทางเพื่อเตรียมตัวสำหรับช่วงเย็น ผมโทรหาลุงคนขับรถแดงคนเดิมเพื่อพาเราขึ้นสู่ดอยสุเทพ หลังจากฟังคำแนะนำจากคุณลุง พวกเราก็ตกลงว่าจะออกจากที่พักในเวลาสี่โมงเย็น แสงเย็นที่กระทบตึกค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นแสงที่ลอดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ อุณหภูมิที่ลดลงเรื่อยๆ พร้อมกับลมหนาวที่พัดมาเมื่อไต่ระดับความสูงขึ้นไป ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางขึ้นสู่โลกอีกใบที่แตกต่างออกไปจากเดิม คุณลุงหยุดรถที่จุดชมวิวศาลาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นจุดชมวิวระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ เราได้เห็นเมืองเชียงใหม่จากมุมสูง บางคนหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ บางคนก็เดินเล่นสำรวจไปรอบๆ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ จากจุดชมวิวใช้เวลาเดินทางเพียงประมาณ สิบห้า นาที พวกเราก็มาถึงทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ น้องๆสองคนตัดสินใจเดินขึ้นบันได ขณะที่คนอื่นรวมถึงผมเองเลือกใช้ลิฟต์ซึ่งมีค่าบริการเพียงคนละ สิบ บาทเท่านั้น
มันมีแอร์ด้วย
พอมาถึงด้านบน สิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้เลย คือเสียงพูดคุยหลากสำเนียงของนักท่องเที่ยวหลายเชื้อชาติ ดอกเฟื่องฟ้าที่บานสะพรั่งและโคมล้านนานับร้อยที่ประดับอยู่รอบนอก เพิ่มสีสันให้กับองค์พระธาตุสีทองอร่ามที่ตั้งตระหง่านเป็นศูนย์กลางของวัด พวกเราเดินตรงไปยังจุดชมวิวทันที จากมุมนี้เรามองเห็นเมืองเชียงใหม่ในมุมที่สูงขึ้น พร้อมกับทิวทัศน์ยามเย็นที่ถูกแต่งแต้มด้วยแสงสุดท้ายของวัน ทันใดนั้นเสียงพูดคุยมากมายรอบข้างก็เงียบหายไป เหลือเพียงความสงบ ผมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกยินดีที่ในที่สุด ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนจากปีที่ยาวนานได้มาถึงเสียที รู้สึกตัวอีกที ฟ้าก็เริ่มมืดลง ดวงจันทร์เริ่มออกมาทักทาย พวกเราตัดสินใจที่จะเดินลงบันไดด้วยกันทั้งหมด บันไดนาคที่ทอดยาวทั้งหมด สามร้อยหก ขั้น นับเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ ลงมาถึงด้านล่าง พวกเราหยุดแวะดูร้านค้าริมทางก่อนจะเรียกรถแดงคันเดิมกลับ ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่ยาวนานในคืนที่ผ่านมา และอากาศที่เย็นสบาย ทำให้หลายคนหลับสนิททันทีหลังจากที่ขึ้นรถ ผมให้ลุงคนขับมาส่งที่คลองแม่ข่า ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ แต่อาจเพราะวันนี้ไม่ใช่วันหยุด ทำให้คนไม่เยอะ ร้านค้าก็เปิดน้อย พวกเราจึงเลือกที่จะออกไปหาร้านอาหารข้างนอก ก่อนที่จะเดินกลับที่พัก เช้าวันที่สองในเชียงใหม่ เรานัดกันที่ล็อบบี้โรงแรมตอน แปดโมงเช้า และเรียกรถไปยังร้านสถานีปาท่องโก๋ ร้านเล็กๆหลังตลาดธานินทร์ ถึงแม้ร้านนี้จะมีที่นั่งไม่มาก แต่ก็พอรองรับพวกเราทั้งหมด อาจเพราะส่วนใหญ่ลูกค้ามักสั่งกลับบ้าน หรือผ่าน เดลิเวอรี่ เป็นหลัก สังเกตได้จากพี่ๆไรเดอร์ที่แวะเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากทานมื้อเช้าเสร็จ เวลาก็ล่วงเลยมาถึง เก้าโมงกว่า พวกเรามุ่งหน้าไปยังบ้านข้างวัด สถานที่ซึ่งรวบรวมศิลปะ งานฝีมือ และเสน่ห์ของเมืองเชียงใหม่ไว้ในที่เดียว แต่ละคนแยกย้ายกันเดินชมร้านค้าที่สนใจ และได้ของฝากติดไม้ติดมือกันมาคนละชิ้นสองชิ้น ก่อนกลับมาที่จุดนัดพบอีกครั้ง ก่อนเที่ยง พวกเราแวะไปที่ลานดิน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านข้างวัดนัก แต่ดูเหมือนที่นี่จะยังไม่คึกคักเท่าไหร่ พวกเราจึงตัดสินใจเรียกรถไปทานมื้อเที่ยงที่ฮ้านถึงเจียงใหม่ ร้านอาหารเหนือที่ผมเคยเห็นผ่านหน้าฟีดอยู่หลายครั้งก่อนเดินทางมาเชียงใหม่ หลังอิ่มจากอาหารพื้นเมือง เราเดินต่อไปยังเกียวโตชิคาเฟ่ที่อยู่ไม่ไกล คาเฟ่เล็กๆสไตล์ญี่ปุ่นแห่งนี้เหมาะสำหรับการหลบร้อนในช่วงบ่าย แต่ละคนเลือกสั่งขนมหวานตามความชอบ ก่อนจะแยกย้ายกันไปถ่ายรูปเล่นตามมุมต่างๆของร้านที่ตกแต่งเอาไว้ เตรียมพร้อมสำหรับบรรยากาศในวันคริสต์มาส พวกเราออกเดินทางอีกครั้งเมื่อแสงแดดเริ่มอ่อนลง จุดหมายถัดไปคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อปั่นจักรยานต่อไปยังอ่างแก้ว เมื่อมาถึงอ่างแก้ว เรานั่งพักกันที่โต๊ะหินอ่อน ก่อนจะเดินเล่นเก็บภาพในแสงเย็น เช่นเดียวกับคนอีกหลายๆคนที่มาที่นี่ น้องๆสองคนที่แยกขึ้นไปดอยหัวหมูตั้งแต่เช้า ก็ตามมาสมทบกับพวกเราที่นี่ด้วย
สนุกไหมครับ
ไม่ร้อนเหรอวะธันวาใส่ชิ้นนี้ไป โอ้ยข้างบนหนาวชิบหาย
โอ้ตอนเช้า เจ๋งอ่ะ เราก็ได้เจอนะ
แสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหายไปจนฟ้ามืดสนิทในเวลาราวหกโมงเย็น พวกเราออกจากอ่างแก้วไปยังกาดหน้ามอ ศูนย์รวมของกินหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อทานมื้อเย็น
ไปหาอะไรกินกัน กาดหน้ามอคนเยอะเหมือนเคยเลย ตอนนี้ไม่รู้กินอะไรเลยเนี่ย กินอะไรวะ
นี่จะกิน
ปิดท้ายคืนนี้ที่วันนิมมานกับงานผิงไฟเฟสติวัล ดนตรีสด แสงไฟโทนอุ่น หิมะจำลอง และมัชเมลโล่ปิ้ง ทำให้งานนี้มีชีวิตชีวาและมีกลิ่นอายเฉพาะเป็นของตัวเอง
I like me better when I like me better when I'm with you.
เวลาประมาณสี่ทุ่ม พวกเราขึ้นรถแดงกลับที่พักเพื่อพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ ท้องฟ้าที่มืดครึ้มและลมหนาวทักทายเราในเช้าวันที่สาม พวกเราขึ้นรถแดงที่จองเอาไว้ล่วงหน้าเดินทางสู่อำเภอแม่ริม หลังออกจากตัวเมืองได้ไม่นาน หยาดฝนเล็กๆก็เริ่มโปรยลงมา และมีกลุ่มเมฆสีเทาที่ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมทางของเราในวันนี้ เราแวะปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อของรองท้อง ก่อนเดินทางต่อไปยังจุดหมายแรกของวัน และจุดหมายแรกของเราในวันนี้ก็คือสยามอินเซกซู ซึ่งมีค่าเข้าสำหรับนักศึกษาเพียงคนละ หกสิบ บาท สิ่งแรกที่พบด้านในคือพื้นที่จัดแสดงแมลงสตัฟฟ์ขนาดย่อมๆ ที่มีการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า และจัดแสดงตัวอย่างแมลงที่สวยงาม แต่ละส่วนบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของเพื่อนร่วมโลกตัวจิ๋วของเราได้อย่างดี ถัดไปเป็นโซนแมงมุม หลายคนเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่แน่ใจเพราะไม่ถูกกับเจ้าแปดขาพวกนี้ หรือเพราะใจไปอยู่ที่โดมผีเสื้อเรียบร้อยแล้ว ภายในโดมมีผีเสื้อนานาชนิด บ้างก็กินผลไม้ที่ทางสวนเตรียมไว้ บ้างก็หากินน้ำหวานจากดอกไม้ภายในโดม ผ่านม่านโซ่และประตูเหล็กออกไป ก็จะพบโซนที่เราได้สัมผัสแมลง จากที่คุยกับพี่เจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าแมลงเหล่านี้เป็นแมลงที่ทางสวนได้เพาะขึ้นมาเอง จากนั้นก็เป็นส่วนจัดแสดงสัตว์แปลกอื่นๆ พอเดินมาถึงส่วนท้ายก็สังเกตว่ามีคณะใหญ่กลุ่มหนึ่งกำลังตามหลังมา พวกเราจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางต่อ เดิมทีพวกเราไม่ได้แพลนจะขึ้นม่อนแจ่ม แต่ได้ยินจากคุณลุงคนขับว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ควรไป ฝนที่ตกหนักขณะค่อยๆเดินทางขึ้นดอย ทำให้ผมแอบกังวลนิดหน่อยว่าจะทำยังไงหลังจากเดินทางถึงจุดหมายต่อไป คุยกับคุณลุงระหว่างทางขึ้นดอยก็รู้ว่านี่เป็นฝนครั้งแรกในรอบหลายอาทิตย์ที่นี่
ฝนตกถนนลื่น
อุบัติเหตุ
เนี่ยไหล
โอ้ยาวเลย ฝนยังคงตกปรอยๆเมื่อมาถึงลานจอดรถม่อนแจ่ม เป็นเวลาเที่ยงวันพอดี พวกเราจึงแวะทานข้าวกันที่ร้านในลานจอดรถ จากร้านจะเห็นดอยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ลมที่พัดมาทำให้หนาวสะท้าน เมื่อแอบไปดูเทอร์โมมิเตอร์หน้าร้าน
เท่าไหร่ครับ
ก็พบว่าตอนนี้มีอุณหภูมิเพียง สิบห้า องศาเท่านั้น
รวมนะคะ อันนี้รวม
หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จ พวกเราก็เดินไปจุดชมวิวต่อ
นี่ เล่นอะไรครับ ลูกข่างครับ อ๋อ ทำไมต้องทุบอ่ะน้อง อ๋อ
ร้านของชาวบ้านตลอดสองข้างทางเปิดรับนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนเข้ามา ถึงแม้สายฝนจะยังคงโปรยปราย แต่นั่นไม่ทำให้บรรยากาศซบเซาลงแต่อย่างใด ป้ายสวนดอกไม้เหมือนจะชักชวนให้พวกเราเข้าไปชม พวกเราบางคนยอมที่จะเดินลุยถนนดินแดงขึ้นไป เพิงไม้เล็กๆ และชิงช้าอันใหญ่ตั้งอยู่ท่ามกลางดอกไม้ คงจะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาที่นี่ ฝนที่ตกลงมาเริ่มเบาลงจนหยุดในที่สุด ทำให้เดินเที่ยวได้สะดวกขึ้น หมอกหนาปกคลุมจนทำให้มองไม่เห็นวิวที่อยู่ไกลออกไป แต่นั่นก็ได้ความรู้สึกอีกแบบ ลมหนาวบนม่อนแจ่มทำให้ผมหวนคิดถึงการเดินทางไปเชียงดาวคนเดียวในปีที่แล้ว แม้การออกเดินทางเพียงลำพังจะสอนให้ผมรู้จักการพาตัวเองไปในที่ที่อยากไป แต่ครั้งนี้ผมพบว่าการเดินทางบางครั้งอาจไร้ความหมาย หากขาดเพื่อนร่วมทางที่คอยแบ่งปันช่วงเวลาเหล่านี้ร่วมกัน ใช้เวลาพอสมควรกว่าพวกเราจะลงมาจากม่อนแจ่ม พวกเราแวะพักผ่อนที่ River Rock Cafe Hill ซึ่งจุดไฮไลท์คงจะเป็นสะพานที่ต้องเดินข้ามน้ำตกไปถึงร้าน แต่ไม่นานฝนก็เทลงมาอีกครั้ง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ทำให้ต้องพับแผนที่จะไปวัดป่าดาราภิรมย์และตรงกลับเข้าที่พักแทน บอกลาแม่ริมแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบาย
เพื่อนคนหนึ่งมีเที่ยวบินกลับตอนค่ำ ผมจึงขอให้ลุงคนขับแวะส่งเขาที่สนามบินหลังจากที่ส่งพวกเรากลับที่พักแล้ว ตกกลางคืน ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด พวกเราก็ออกไปหาอาหารเย็นแถวประตูเชียงใหม่ ทุกโต๊ะของแต่ละร้านมีคนจับจองเต็มหมด กว่าจะได้ข้อสรุปก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร สุดท้ายก็จบที่เฮือนเจ้าบัวทิพย์ ร้านที่ผมเคยมาเมื่อปีที่แล้ว ข้าวซอยร้อนๆ ช่วยคลายความหนาวของค่ำคืนที่ฝนพรำนี้ได้เป็นอย่างดี หลังจากทานเสร็จ พวกเราตัดสินใจเดินเล่นที่ถนนคนเดินวัวลายต่อ ถนนคนเดินเต็มไปด้วยร้านค้าที่ขายของแฮนด์เมด ของฝาก และอาหารท้องถิ่น ถึงแม้ฝนจะยังโปรยปราย แต่ร้านค้าก็ยังคงเปิดขายเต็มที่เหมือนทุกปีที่มาเยือน และนักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินจับจ่ายอย่างไม่ขาดสาย พวกเราเดินทางกลับที่พักในเวลาสามทุ่ม ผมยอมรับว่าฝนที่ตกตลอดทั้งวันเป็นอุปสรรคในการเดินทาง แต่ฝนหน้าหนาวปีนี้ทำให้เราได้เห็นมุมที่ต่างออกไปจากหน้าหนาวในปีอื่นๆ สายฝนจากเมื่อวานผ่านพ้นไป เหลือเพียงลมหนาวและไอชื้นที่ทิ้งไว้ในอากาศ บรรยากาศแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงช่วงเดียวกันเมื่อสองปีก่อน เช้านี้ผมไม่ได้วางโปรแกรมใดๆไว้ เพราะอยากให้เพื่อนๆได้พักผ่อนเต็มที่จากการเดินทางในวันที่ผ่านมา แต่ผมกลับเลือกที่จะตื่นเช้า สะพายกล้องคู่ใจ แล้วออกเดินเลียบคูเมือง หวังเพียงจะใช้เวลาซึมซับบรรยากาศและความรู้สึกนี้เอาไว้ให้นานที่สุด ผมหยุดยืนอยู่หน้าตลาดประตูเชียงใหม่ ถูกดึงดูดด้วยความคึกคักในตลาด เสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า ปะปนกับเสียงของผู้คนที่เดินสวนกันไปมา ทุกอย่างดำเนินไปตามวิถีของมัน เหมือนเช่นทุกวัน แต่สำหรับผมแล้ว มันคือความพิเศษที่ผมอยากเก็บภาพเอาไว้ เดินถ่ายรูปจนเริ่มหิว พอดีกับที่เพื่อนผมคนหนึ่งเดินมาเจอกันที่นี่ เราเลยแวะร้านไข่กระทะเลิศรส ซึ่งอยู่หลังตลาด กินเสร็จก็เดินกลับที่พักในตอนสาย ช่วงบ่าย พวกเราออกจากที่พักไปยังกาดหลวง หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อตลาดวโรรส ศูนย์รวมของฝากขึ้นชื่อของเชียงใหม่ จุดหมายแรกที่ตั้งใจพาเพื่อนๆไปชิมชาไทยเจ้าดังพี่สมนึกโกปี๊ แต่วันนี้โชคไม่เข้าข้าง เพราะไม่พบคุณลุงคนขายอยู่หน้าศาลเจ้ากวนอูเหมือนอย่างเคย ทำให้แผนเปลี่ยนเล็กน้อย พวกเราแยกย้ายกันเดินซื้อของฝาก ก่อนจะไปหาร้านนั่งใกล้ๆ เพื่อรอเวลาไปยังจุดหมายต่อไป
นี่
เมื่อได้เวลา เราเดินทางไปยังร้านบุฟเฟ่อาหารเยอรมันที่เราโทรจองไว้ล่วงหน้า
เราอยู่ที่ร้าน เอา เดนอัวอะไรทุกอย่าง
เป็น บุฟเฟ่อาหารเยอรมันค่ะ
เยอรมันนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู อาหารกันในวันนี้
เราเริ่มจากตรง
เป็ด
อันนี้ไหม
เป็ด เอาอันหนึ่ง นิดเดียวอะ ชิมอ่ะ
มันบดเอามันบดไหมคะ
นิดนึงค่ะ กินอะไรครับพี่
อ่ะไม่รู้อันนี้ลาซานญ่าอันนี้ไม่รู้อันนี้เคยกิน
พี่รู้อ่ะไม่ <laughs> เจ๋งอ่ะโอ้น่ากินมากเลยอ่ะอืมอันนี้คือมันคืออะไรไม่รู้
ซีดเหรอ
เหมือนลาซานญ่าเลย เอาเลยพี่ อันเปียกินอันนะ
นี่ตักก่อนตักก่อน
ขออันนี้นึง นี่ มันมีชิ้นเล็กๆก็ว่ามึงอ๋อนี่ไง ไปแล้ว
นี่ชิ้นนี้ไม่มันเลยเหมาะกับเรา
อู้พี่ไอทำอะไรคะ
ครับ เอ่อตักตัก
ใส่อีกแล้วเหรอคะ
อะไรก็ไม่รู้ครับ
<laughs> ไปแล้วครับ
อาหารที่นี่มีให้เลือกหลากหลาย แทบทุกเมนูเป็นของแปลกใหม่ที่ไม่เคยลองมาก่อน ถึงแม้หลายๆเมนูจะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่ผมบอกได้เลยว่าอร่อยทุกจาน หลังจากทานอิ่มกันแล้ว พวกเราก็ขึ้นรถแดงต่อไปยังประตูท่าแพ เพื่อเดินถนนคนเดินวันอาทิตย์ที่ตอนนี้คนเยอะจนกลายเป็นถนนคนไหลไปเสียแล้ว ทำให้เราต้องไหลกันไปตามกระแสของนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทรงอีกทรงหนึ่งได้นะครับ
สามทุ่มกว่า พวกเราเดินทางกลับที่พัก เสียงจอแจจากตลาดค่อยๆเบาลงขณะที่รถเคลื่อนผ่านไป บอกลาคืนสุดท้ายในเมืองเชียงใหม่ เช้าวันสุดท้ายในเชียงใหม่ พวกเราเลือกมื้อส่งท้ายการเดินทาง ด้วยการออกไปตามรอยร้านที่เคยพลาดไปเมื่อสองปีก่อน ร้านใต้ถุนบ้านคือที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ ครั้งที่แล้วเรารอคิวไม่ไหว เพราะต้องเดินทางต่อ แต่ในครั้งนี้เรามีเวลาเหลือเฟือ ทำให้คนมากมายที่มาถึงก่อนพวกเราไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด หลังจากได้เติมเต็มความอยากที่ค้างคามานานกว่า สอง ปี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกเรากลับที่พักเพื่อเก็บข้าวของและเตรียมตัวเช็คเอาท์ เที่ยงตรง พวกเราเรียกรถแดงมุ่งสู่สถานีรถไฟเชียงใหม่ ฝากกระเป๋าไว้ที่สถานีก่อนจะออกไปหาคาเฟ่ใกล้ๆ เพื่อใช้เวลาช่วงบ่ายรอเวลาขึ้นรถไฟ ก่อนกลับพวกเราแวะซื้อเสบียงเล็กน้อย เพื่อเตรียมสำหรับการเดินทางที่ยาวนาน เวลาบ่ายสามครึ่ง รถไฟขบวนที่ ห้าสิบสอง ก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีเชียงใหม่ ภาพสถานีที่ค่อยๆถอยห่างออกไป กลับนำพาความทรงจำให้ค่อยๆไหลย้อนกลับมา ลมหนาวที่พัดผ่านเป็นเหมือนป้ายสุดท้ายของรถไฟเหาะขบวนนี้ ขบวนที่พาผมขึ้นไปสูงและดิ่งลงต่ำ พาผมเดินทางไกล ข้ามผ่านผู้คนและเรื่องราวมากมาย แต่ในตอนนี้ลมหนาวกลับกลายเป็นอดีตที่ค่อยๆลอยหายไป น่าแปลกที่การเดินทางนี้จบลงด้วยความอาวรณ์ แต่เมื่อทบทวนดูแล้ว ลมหนาวที่ผมเฝ้าคิดถึงคงไม่ต่างจากกาลเวลา พวกเขาเคลื่อนไปข้างหน้า ไร้วันย้อนกลับ ไร้วันหวนคืน